ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC นะครับของผมบ่าวที่นะครับที่เคารพรักเนาะ ตอนนี้นะครับผม ขี่รถเลาะอยู่ทางอำเภอปางกูนะครับ ก็กำลังขับรถนะครับ ที่เมื่อบ้านนะครับ กับพอดีได้รับโทรศัพท์นะครับจาก FC นะครับที่ เพิ่นโทรหานะครับ จะ โอ้ย นะครับโดยความบังเอิญหรือเป็นความโชคดีของแอดกับบ่ฮู้นะครับ เพิ่นมาบอกเลขนะครับ นะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันได้ตัวเลขนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้50ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยถือกันสนั่นเลย <laughs> นะครับถืออยู่เบิดบ้านเนาะนะครับฝันได้ตัวเดียวนะครับ50เนาะโอ้ยนะครับเป็นตาอัศออนไลน์นะครับเพิ่นว่าสิโทรหาแอดล่ะบ่มีเบอร์โทร นะครับท่านผู้ชมเนาะเบอร์โทรของแอดนี่สิขึ้นหน้าคลิปนะครับเนาะนะครับท่านใด อยากสิแบ่งปันตัวเลขนะครับก็ติดต่อแอดมาได้นะครับ นะครับนี่แหละครับเพิ่นว่าคนดวงดีนะครับไปขี่ก็พอเฮ็ดนะครับ <laughs> ขาดสิได้บินมาขึ้นนกเจ้านะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาเว้าความฝันนะครับเพิ่นถือหลายงวดนะครับแล้วก็มาเว้าว่า มีอยู่มีกินนี่ก็ย้อนถือเลขนะครับ ก็ ไอ้นี่แอดก็บ่เห็นนะครับเพิ่นเว้านะครับเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับในฐานะที่ผม เป็นสื่อกลางเนาะผมก็ฟัง นะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยาก แบ่งปันนะแหม งวดวันที่16นี่ อยากแบ่งปันนะครับการ ทำมาหากินของพี่น้องเฮาซุมื้อนะครับมันก็ยากลำบากเนาะ เพิ่นได้ตัวเลขแล้วเพิ่นก็บ่หวงนะครับว่าอยากแบ่งปันให้กับพี่กับน้อง นะครับเพราะว่าเพิ่นฝันดีนะครับซึ่ง โทรเว้ากับแอดนี่ประมาณจะครึ่งชั่วโมงเลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับครับ ความฝันของเพิ่น ตัวเลขที่เพิ่นได้สิแม่นตัวใด ท่านผู้ชมนะครับไปฟังรับฟังแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันเนาะนะครับไปครับผม
หาลางเที่ยกัน มือต้องมือฝันสุดท้ายเพิ่นแม่นยายที่มานอนนำแม่น่ะแม่หมายคือกัน
ครับ ครับผมกะ บ่เอ่ยชื่อเนาะแต่ว่าเป็น FC นะครับผม
จ้า จ้า
งวดที่แล้วฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
โอ้คันเว้าให้ฟังคนสิหัวเราะล่ะมันยาวเนาะ
บ่เป็นหยังครับ
ฝันว่าพ่อใหญ่อยู่เฮียนนั่นล่ะมาลักจักรยานไปเสี่ยงอยู่ป่าช้าอยู่วัดพุ่นน่ะ
ครับ
แม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่เป็นแม่ขี่แต่จักรยาน
ครับผม
แม่ก็เลยบอกว่าอุ้ยไปย่านดอกวัดเป็นซุมื้อแม่ว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยตามหาจักรยานไปวัดพุ่นล่ะเลยไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่ง ยายมาหยังว่าซั่นน่ะข่อยมาหาผัวข่อยแล้วลักจักรยานข่อยมาเว้าคนฟังคนถือเบิดหมู่เด้
ครับ
บัดนี้ผู้หญิงคนนั้นเลยว่าเจ้าอย่าด่าเราเด้อเจ้ามาเอาน้ำข่อย เอาจังได๋ยังมาเอาน้ำเจ้าเนี่ยมาน้ำข่อยเนี่ยว่าซั่น จังได๋ยังมาเอาน้ำข่อยเนี่ย50วางสิเนาะแม่ก็เว้าให้เพิ่นฟังแต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นมันบ่ทันตาย
เออ โอ้ ครับ
บัดนี้ยามเช้ามาแม่เลยข้างหม้อข้าวใส่ไฟนะแม่ก็เลยไปถามเพิ่น
ครับ
อันตัวอายุเท่าใด 50% แม่ก็เลย เว้าคำนี้ล่ะผมก็เลยถือน้ำลาย
โอ้50 ตรงๆครับ
ก็ถือมาเรื่อยๆอยู่เด้ บัดตอนนี้ ลอตเตอรี่บ่ทันได้ไปตรวจแม่ก็เลยฝันอีกฝันว่าเพิ่นเอาแหวนเอาหยังมาให้อันโตงวดเนี่ย
ไอ้นี่ต่องวดวันที่16แม่นบ่ครับ
จ้าบัดนี้ลอตเตอรี่บ่ทันได้ไปแลกเงินนี่
ครับ
แม่ก็เลยฝันอีกว่ามีคนเอาแหวนมาให้
ครับ
แม่ก็เลยว่าโอ้ยเอาแหวนมาให้นี่บ่อยากได้ปานใดดอกอยากได้แต่ตัวเลขเอาตีมันตียากปานนั้นตีแหวนมาให้ก็50ตัวเก่าว่าซั่น150ว่าแม่ลืมเมียเลย มันแม่นบ่ซั่นดอก <laughs> บัดนี้
แหวนวงหนึ่ง
จ้า
เพิ่นบ่ให้ตีเพิ่นว่าสิไปตียากเฮ็ดหยังว่าซั่นบ่
แม่วางซี่เอาแหวนมาให้ก็บ่อยากได้ดอกสิมีผู้ชายหลังใหญ่ๆนะ
ครับ
เพราะว่า เฮียนแม่ก็อยู่นอกทุ่งนาเวลาลูกซื้อ เฮ็ดให้อยู่ทุ่งนาแม่เลยออกมาจากในบ้าน
ครับผม
มาอยู่นี่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นเป็นโรคเบาหวานเพิ่นปัดตาย วันที่21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ล่ะปีน้ำเฮาเนี่ยล่ะ
โอ้ ครับผมเสียใจนำด้วยครับ
แม่ก็เลยอยู่คนเดียวก็เลยเอิ้น อันพี่อันบ้านมานอนกับแม่หมาย3คนเนาะฝันกันฝันจังได๋ถึงตรงเที่ยเนาะ บัดนี้ อันแม่ฝันได้อัน50บ่ยายพูดว่าแม่นี่ก็เลยว่าคันมึงเว้าเรื่องฝันก็สิเว้าเด้อว่าซั่นยายนั่นว่า ฝันว่าช้างตัวนึงมาน่ะมีผู้ชายคนนึงขี่คอมา
ครับ
แล้วก็ตี6996จังซี่แหม
งวดที่แล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้
บัดนี้ <laughs> ก็เลยว่าก็ว่าสิโทรหาเบอร์นี้ล่ะเป็นหยังคือบ่กล้าโทรพากันเว้าว่าอยากอาย
โอ้
นะอยากเว้าให้คนซื้อน้ำหามันได้เงินใส่เนาะคนก็อึดอยากน้ำท่วมเนาะ
แม่นครับผม
บัดนี้ว่านี่แนวแม่ฝันจังซี่ล่ะแม่บอกว่าอุ้ยเอาแหวนมาให้จังไดแหวนบ่อยากได้ดอก
ครับ
อยากได้แต่เลขเพิ่นก็เลยว่าได้อยากได้เลขก็เอาตัว150ว่าเสียมันก็เป็นตัวเก่าซั่นดอก
เออ
บัดนี้ แล้วการ ลูกสาวอยู่ต่างประเทศพุ่นล่ะในฝันน่ะฝันคืนเดียวกันเลยที่ต้องวดเนี่ยตอนนั้นมาแล้วก็บ่ฝันอีกแหม
ครับ อ๋อ
อันมาเขามาแต่เมียงนอกมาแล้ว เอาล่ะคือว่ามาแต่เมียงนอกคือบ่แล่นขึ้นมาทางเฮียนมากอดแม่ บ่อยากขึ้นเฮียนอยากอยู่ล่างว่าซั่นลูกสาวได้12 ปีก็เลยซื้อตัวนี้ล่ะงวดนี้มันสิแม่นบ่ซั่นนะ <laughs> ก็เลยบอกให้คนฟัง
ครับ
หาถึงเนาะ
อืม
ลูกสาวอยู่ประเทศต่างประเทศพุ่นล่ะในฝันฮอดเขามือเดียวกันกับที่ว่าฝันมาได้แหวนน่ะ
อ๋อ ก็สรุป
ก็เลยมา
ครับผม
โดนปีมาหากันมันก็ต้องมากอดกันตัวลูกผู้แม่ยืนอยู่ทั้งเฮียนเนาะ
ครับ
ทางผู้ลูกสาวละว่ากอดจังได๋ตู้บ่อยากขึ้นทั้งเฮียนอยากอยู่ล่างว่าซั่น ล่างมันเป็นเลขล่าง42แต่ลูกสาวได้42ปี เขาอยู่ทางอื่นอยู่ประเทศอื่นพุ่นล่ะ
อืม ครับผม
เพราะว่าแม่ก็ฝันแม่นเนี่ยฟังยายเขาสากแม่ก็แม่ฝันเห็นพี่หลอก
ครับ
ญาติพี่น้องหมู่แม่นี่ สี่คนกัน มีผู้เดียวเว้าออกมามีแม่มีใหญ่แม่ใหญ่ยายนี่ล่ะเว้าออกมาว่า เอาซ้ำนี้เด้อล่ะหมู่แม่สิไปหาอยู่วัดสิไปรับของแจกกันบ่
ครับ
ก็เลยบอกพี่น้องได้ว่างวดนี้ถ้าซื้อให้ซื้อ75อายุแม่เฮาเด้อเพราะว่าพี่น้องเขามาหลายๆบ่เว้านำข่อยจักคน
อืม
เว้านำข่อยผู้เดียวแต่แม่เฮา
ครับ
ออกมา75แม่ก็ได้ลอตเตอรี่5ใบ
โอ้
นั่นล่ะแม่ก็เลยว่าเอ้าวันนี้มันสิแม่นอีกบ่เป็นแต่อยากบอกคนก็เลยพากันจดเอาเบอร์นี่ล่ะไว้ <laughs> นอนนำกัน3คนนี่ ยายป้านี่พี่สาวยายนี่ก็เป็นแม่หมาย
ครับ
ยายเพียนบ้านก็เป็นแม่หมายแม่ก็เป็นแม่หมายเพราะว่าแม่อยู่บ้านคนเดียว
ครับผม
นี่เพิ่นสิหลีโตนซั่นดอก
อืม
วันนี้เพิ่นสิบอกอีกบ่ซั่น <laughs> แม่อย่าว่าให้คนฟัง
ครับ กะ
นั่นล่ะแต่บ้านเลขตัวนี้เนี่ยค่ะว่าคนซื้อน้ำแม่หลายแล้วเที่ยวนี้แถวงานคนถือใต้ดินน้ำแม่15คน
อืม
แม่ก็เลยว่าเอิ้นไปว่าไปเอาจักรยานนี่ผู้หญิงผู้อยู่วัดนั่นท่านได้ตายแม่งได้เอ่ยว่า ผัวเจ้าบอกว่าเจ้ามาน้ำข่อยแม่ก็เลยมา เอาจักรยานให้แล้วเป็นหยังคือบอกคำนี้อีกก็เลยไปถามย้ำเช้าก็ว่า50ย้ำขึ้นในปราสาทก็ว่า50นะ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้ฝันแบบนี้ล่ะฝันแบบ มันสิแม่นบ่ซั่นดอกผู้แม่อยู่
อ๋อ อ๋อ
ขอนแก่นเนี่ยทั้งตัวหงสีไปละ
ครับผมก็คือ
คันเว้าจังซี่คนสิจักเนี่ย
เอาจังซี่ว่างวดนี้ฝันว่าเพิ่นเอาแหวนมาให้แม่นบ่
ก็ จ้าอันเอาแหวนมาให้นี่ว่าเนี่ยไปแลกรางวัลเลขขึ้นแลกเลยที่เลขออกแล้วเนี่ยต้องงวดไว้น่ะ
วงหนึ่ง อ๋อ ครับ อ๋อก็
มาเอาแหวนมาให้ในฝันนี่ก็เลยบอกว่าโอ้ยแหวนก็บ่อยากได้ดอกอยากได้แต่เลข
เออ
เอ้าอันผู้ชายคือเก่าคันเป็นผู้ชายมันสิแม่นน่ะนะก็สิอยากบอกเพิ่นนะมันถูกเนาะ
ครับแบ่งปันเนาะ
ก็เลยว่า อันแหวนนั่นบ่อยากได้ดอกแต่ว่ามันสูบเข้ามาในมือแล้วนี่แหม
อืม
มันก็เลยว่าโอ้คันอยากเลขมันสิยากอีหยังเลขมันคันอยากได้เลขก็สิให้อยู่ต้น150วางเลยเนาะ
โอ
ลูก้ขึ้นเอามาสิเลขตัวเก่าว่าซั่นดอก
อืม
บาดนี้ก็ปลุกยายสามยายสองยายนั่นก็มาเว้าโซกันเนี่ย
ครับ
นอนอีกนอนอีก ถ้าเอาไม่มันทำนี่อีกจักโตนึงอีกต้องวันได้ว่าซั่นนอนไปอีกนอนไปอีกกับฟันมาลูกมาแต่เมียงนอกว่ากระเป๋าก็เลยมาเนาะ
ครับ
เอามาแล้วแม่คือบ่มากอดแม่อยู่เป็นหยังคืออยู่ลางจังซั่นคือบ่ขึ้นถึงเฮียน
ครับ
ทุกบ่อยากขึ้นเฮียนทุกอยากอยู่ลางแม่เป็นแบบว่าในลางเทวดาเด้แต่ว่าเบาออกมาเป็นเสียงลูกสาวแม่
อ๋อแต่เบิ่งแล้ว
แม่ก็เลยว่า
เบิ่งหน้าตาแล้วนี่บ่แม่นลูกแม่นบ่
ผู้แม่ จ้าตอนแรกว่าเป็นลูกแต่ว่าออกมาเนี่ยเป็นลูกแต่ว่ามีหอดกระเป๋าใหญ่ๆเพราะลูกสาวแม่อยู่เกาหลีพุ่นน่ะ
อืม
ในฝันน่ะขี่เครื่องบินมาอย่างดีพุ่นน่ะมันเว้าไป
อ่า
เพิ่นเว้าไปบ่ว่ามันบ่ แม่ก็งงอยู่ล่ะก็เลยว่าเอ้ายายก็เลยเว้ากับยายที่มานอนนำกันนี่ยามแลงสิเตรียมอาหารกับข้าวไว้ท่าเพิ่นเพิ่นก็ออกมานอนเป็นหมู่เพราะว่าพ่อใหญ่เราเสียชีวิตแล้ว
ครับ
ลูกก็ว่าให้อยู่ไปนำพี่น้องอยู่ไปก่อนซ้ำหาเงินจังซี่นะ
ครับผม
จังว่ามันสิแม่นบ่เสียงแม่บ่มีนี่พากันจังเพิ่นจัง <laughs> ไปกระทงไป
สรุปคุณแม่เนาะเดี๋ยว
ไปม่วนมื้อออกพรรษา
สรุปว่าคุณแม่ฝันนี่ก็คือได้เลข150
จ้า
กับอายุของลูกนี่คือ42 42 1
42 เพราะว่ามันเกิดพ.ศ. อัน23แม่จ้ะ
อืม
มันเกิดพ.ศ. 22เอ้ย23
ครับ
ล่ะมันเกิดเพิ่นวันที่22เพิ่นเป็นลูกฝาแฝด
ครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ที่โทรมาแบ่งปัน
จ้าแม่เบิ่งคลิปซุมื้อล่ะว่างั้นแม่เลยเบิ่งแม่เลยเห็นเบอร์โทรขึ้นแม่เลย
ครับ
จด เอาแม่นเนาะ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่ก็เป็นเลขนะครับที่ FC นะครับที่โทรหาแอด นะครับบอกว่าสิโทรหาตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแต่ว่าบ่มีเบอร์นะครับ50เต็มๆนะครับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็ยังฝันได้นะครับฝันว่าได้มีคนเฒ่านะครับเอาแหวนมาให้วงหนึ่ง นะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้ดอกแหวนเพิ่นอยากได้แต่เลขนะครับ เพิ่นก็ผู้เฒ่าก็เลยบอกว่าบ่ยากนะครับเพิ่นก็บอกมานะครับ150ตรงๆนะครับ3ตัวนะครับแล้วก็ เลข42เนี่ยเป็นอายุนะครับเป็นอายุของลูกสาวเพิ่นนะครับที่ไปเฮ็ดงานอยู่ เมืองนอกนะครับจริงๆนี่เพิ่นว่าการแต่งตัวนะครับบ่แม่นลูกสาวแต่ว่าเสียงนี่คือลูกสาวนะครับซึ่งอายุลูกสาวเพิ่นนี่ก็แม่น42นะครับ เพิ่นว่าคือบ่ขึ้นมาข้างเทิงเฮือนลูกสาวว่าบ่ขึ้นดอกอยากอยู่ข้างล่างเพิ่นก็เลยมั่นใจว่าเลข42นี่มันสิอยู่ล่าง นะครับนะครับแอดเว้าจังซี่แล้ว หลายคนก็น่าสิถามแอดต่อนะครับก็คือว่าบ้านเลขที่อีหยังเนาะนะครับเอานะครับ <laughs> นะครับ121นะครับบ้านเลขที่เพิ่นเนาะนะครับบ้านเลขที่เพิ่น121นะครับครับก็ แอดนำเสนอนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปใส่เป็นแนวทาง นะครับในงวดวันที่16เนาะนะครับ16 ตุลานะครับท่านผู้ชมนะครับ16เดือน10นะครับ65เนาะนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมาน นะครับแล้วก็ เพื่อนบอกว่ามีย่าอีกคนหนึ่งนะครับฝันแม่นนะครับถ้าเพื่อนฝันอีกนะครับเพื่อนว่าเพื่อนสิโทรหาแอด นะครับเพื่อนว่าก็ประมาณวันที่วันมือหวยออกก็คือ16เนาะก็รอนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเพื่อนสิฝันอีกบ่นะครับฝันแม่นจังสี่ก็ตามหาอยู่ได้เนาะครับโชคดีโชคหมานนะครับจงเป็นของทุกๆท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไป พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม